สวัสดีค่ะ ฉันธันยา ทมโคตรนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการรันภาษีขายนะคะ โดยใช้ T-code ZCNR021 นะคะ ใส่แล้วก็ดำเนินการ วันที่ที่เราผ่านรายการนะคะ ก็จะคือวันที่ 1 ถึงสิ้นเดือน แต่ณตอนนี้ขอเป็นวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 แล้วกันนะคะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ ที่ประกอบธุรกิจก็คือรหัสไฟฟ้าเรา F046 รหัสภาษีขายใส่ star นะคะ ประเภทเอกสารใส่ star เป็นรายงานประจำเดือนนะคะ คลิกตรงนี้และสังเกตดูถ้าเรียบร้อยจะมีสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ แล้วก็มาที่โปรแกรมนะคะ โปรแกรมตรงนี้ให้มาที่ดำเนินการรัน background ค่ะ ถ้าเผื่อเจอหน้าตานี้นะคะ ก็คือหมายถึงว่าต้องพิมพ์ทันทีเราไม่เอานะคะ เราต้องมาเลือกเป็นตัวนี้นะคะ คือ Save Spool แล้วก็มาติ๊กทำต่อนะคะ มาที่ Date Time นะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ Date Time มาเลือกวันที่ วันที่ที่เราทำวันนี้ วันนี้วันที่ 13 แล้วก็กดโอเคไป เป็น 13 แล้วก็ Time นะคะ คือเวลา อย่างกรณีที่รันข้อมูลนะคะ ในระบบ SAP เนี่ยบังคับให้เลยว่าตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วดำเนินการตรงนี้ทำดำเนินการนะคะ แล้วก็มาที่ตรวจสอบค่ะ แล้วก็มาบันทึก แล้วก็สังเกตดูตรงนี้นะคะ จัดเวลาของงาน background สำเร็จสำหรับโปรแกรม ZCNR021 ก็คือเสร็จแล้วค่ะ การรันข้อมูลก็คือเสร็จแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการดึงข้อมูลมาใช้งานจาก T-code SM37 ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ